พามาชม L50 กับ L47 ครับ มาแพ็คคู่พี่น้อง ดินโคลนแบบนี้ มารับชมไปด้วยครับ ผมว่ามีโอกาสติดลมสูงมากเลยเนี่ย มันต้องเลี้ยงผ่าน อันนี้รอบสองนะครับ โอ้ เอา ดันแพ็คคู่ครับ งาม จะรอก็ไม่ได้แล้ว ฝนจะมาแล้วครับ เย็นนี้ จะพูดถึงก็ รถติดเยอะนะครับปีนี้ ฝนมาแต่หัวปีครับ นี่ครับ หลังจากกู้สองคันนี้ขึ้น ขนาดปั่นนะครับเนี่ย แต่นี่ไถครับ ไถพรวนรอบสอง มีโอกาสจมครับ เพราะว่าเป็นดินทรายด้วย เจ้าของรถเคลียร์กันแล้ว <laughs> อย่าจอดนานครับ เดี๋ยวมัน ลม แรงจริงๆครับคูโบต้าเนี่ย เดินตามกันมา แต่ว่าน้ำมันนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ ถ้าไถนา แห้งนี่500 ถึง 1,000 บาทนี่ได้ทั้งวันครับ แต่พูดถึงดินโคลนดินหล่มนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ ยิ่งรถนานๆปีนี่ หญ้าก็ขึ้นเยอะแล้วครับ น้ำนาฝน ถนนติดบ้าน นี่ไถพรวนครับรอบสอง ฝั่งที่มันติดนี่ ปั่นครับปั่นตมครับ โรตารี่ สองคันเหมือนกันครับ เรามารอลุ้นกัน สองคันนี้ กับสองคันปั่นกับสองคันไถ มีโอกาสติดลมเหมือนกันครับ อยู่ที่เทคนิคการไถเหมือนกันนะ ลุยตมไม่เคยย่าน แต่เลี้ยงพานให้มันดี ไถนาทุกวันนี้ต้องไปแพ็คคู่นะไปเดี่ยวไม่ได้เลย ไปเดี่ยวนี่ติดนี่ เสียเวลาเอิ้น หาพี่น้องเนี่ยครับ ต้องเลี้ยงผานครับเลี้ยงผาน ไม่เลี้ยงไม่ได้ครับ ไม่เลี้ยงนี่จมแน่นอน ถ้าไถแบบนี้ก็น่าจะ 4-5 วันก็ ปั่นได้แล้วฮะ โอเคครับพี่น้อง ถ้ามีช็อตเด็ดเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกครับ สวัสดีครับผม